สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสรุปเนื้อหาเรื่องคณิตศาสตร์ม.6 เทอม1กันนะคะ สอนโดยคุณครูเริงนภา อำทะวงษ์ค่ะ สถิติศาสตร์นะคะ ความหมายแล้วก็ภาพรวมนะคะ สถิติศาสตร์ก็คือวิธีเก็บรวบรวมวิเคราะห์แล้วก็ตีความข้อมูลค่ะ ช่วยให้เรามองเห็นแนวโน้มแล้วก็ตัดสินใจได้ดีขึ้นค่ะ คำสำคัญของสถิตินะคะ ข้อมูลเชิงคุณภาพ ก็คือข้อมูลที่บอกลักษณะ เช่น สี เพศ ประเภทสินค้าค่ะ ข้อมูลเชิงปริมาณ ข้อมูลที่วัดได้เป็นตัวเลขอายุส่วนสูงแล้วก็คะแนนสอบค่ะ ประเภทของข้อมูลนะคะ ข้อมูลเชิงคุณภาพแล้วก็ข้อมูลเชิงปริมาณเนี่ย จะเป็นการแบ่งตามลักษณะข้อมูลช่วยให้วิเคราะห์ง่ายแล้วก็ตรงจุดค่ะ วิธีวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ สถิติเชิงพรรณนาก็คือสรุปข้อมูลที่มีอยู่ เช่น ค่าเฉลี่ย มัธยฐาน ตาราง แผนภาพค่ะ สถิติเชิงอนุมานนะคะ ใช้ข้อมูลตัวอย่างทำนายประชากรทั้งหมดค่ะ คราวนี้นะคะ หนูก็จะหยิบ อีกหัวข้อที่ยังไม่ได้ขยายมาเล่าให้ฟังต่อไปค่ะ สถิตินะคะ สถิติก็คือเครื่องมือที่ช่วยให้เรารวบรวมวิเคราะห์แล้วก็ตีความข้อมูลได้ค่ะ แบ่งออกเป็น 2 ประเภทหลักๆนะคะ ก็คือสถิติเชิงพรรณนา ช่วยใช้บอกภาพรวม เช่น ค่าเฉลี่ยมัธยฐานแล้วก็แผนภาพค่ะ สถิติเชิงอนุมานใช้ข้อมูลตัวอย่างเพื่อทำนายประชากรทั้งหมดค่ะ ตัวอย่างปัญหานะคะ คะแนนสอบเฉลี่ยของห้องหนึ่งต่ำกว่าเกณฑ์คาดการณ์ค่ะ วิธีแก้นะคะ วิเคราะห์คะแนนแยกตามรายวิชาหรือจัดกลุ่มนักเรียน เพื่อช่วยให้ติวเฉพาะจุดค่ะ การใช้ในชีวิตจริงนะคะ ก็คือครูใช้ค่าเฉลี่ยประเมินนักเรียนค่ะ แพทย์ใช้สถิติ สุขภาพเพื่อวางแผนการรักษาค่ะ 2นะคะลำดับและอนุกรมค่ะ ลำดับนะคะ ตัวเลขเรียงตามแผน เช่น 2 4 6 8 ตามลำดับเลขคณิตนะคะ อนุกรมผลรวมของคณิต เช่น2บวก4บวก6บวก8ตัวอย่างปัญหานะคะ อยากวางแผนการออมเงิน แต่ไม่รู้ว่าถ้าเพิ่มเงินทุกเดือนเท่านี้จะได้เท่าไหร่นะคะ วิธีแก้ก็คือใช้สูตรอนุกรมเลขคณิตคำนวณยอดสะสมค่ะ การใช้ในชีวิตจริงก็เป็นการวางแผนออมเงิน คำนวณดอกเบี้ย หรือว่าจัดตารางเวลาให้สมดุลค่ะ การวัดตำแหน่งข้อมูลนะคะ ช่วยให้รู้ว่าข้อมูลอยู่ตรงไหนเมื่อเทียบกับกลุ่ม เช่น ควอไทล์แบ่งข้อมูลเป็น 4 ส่วน เดไซล์แบ่งเป็น 10 ส่วน เปอร์เซนไทล์แบ่งเป็น 100 ส่วนค่ะ ตัวอย่างปัญหานะคะ ไม่แน่ใจว่าลูกเราสูงเกินหรือว่าเตี้ยกว่าเด็กวัยเดียวกัน วิธีแก้ก็คือใช้เปอร์เซนไทล์ตรวจสอบส่วนสูงค่ะ การใช้ในชีวิตจริงนะคะ ก็คือตรวจสอบส่วนสูง น้ำหนักเด็ก เปรียบเทียบรายได้ของประชากร ติดตามอันดับหรือคะแนนการแข่งขันค่ะ สรุปแล้วนะคะ การเรียนเรื่องสถิติลำดับและอนุกรม และการวัดตำแหน่งข้อมูลทำให้เราเข้าใจข้อมูลรอบตัว วิเคราะห์แนวโน้มได้ดี เปรียบเทียบข้อมูลอย่างมีเหตุผลค่ะ การเรียนรู้ไม่ใช่แค่การจำสูตรนะคะ แต่ก็คือการนำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์จริงค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หนูก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ